สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูพรประทู เสรีรุ่งเรือง หรือว่าครูปุ๊นะคะ ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการบวกลบระคน มาดูความหมายก่อนค่ะ การบวกลบระคนก็คือ ประโยคสัญลักษณ์ที่มีเครื่องหมายบวกและลบอยู่ในประโยคเดียวกัน และก็มีการใช้วงเล็บ วิธีการหาคำตอบของประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือเราจะหาคำตอบในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วจึงมาทำการบวกลบกับจำนวนที่เหลือ ทีนี้เรามาดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ ที่กำหนดให้ก็คือวงเล็บเปิด 5,234 บวกกับ 2,313 วงเล็บปิด ลบกับ 3,215 วิธีทำให้เราหาจำนวนนะคะที่อยู่ในวงเล็บก่อน ก็คือจำนวน 5,234 บวกกับจำนวน 2,313 น้องๆลองบวกดูนะคะ ดู ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่คะ 7,547 จากนั้นนะคะ เอาจำนวน 7,547 ไปลบกับจำนวนเท่าไหร่คะ 3,215 ลบ น้องลองลบดูนะ ได้เท่าไหร่คะ 4,332 ใครได้คำตอบเท่ากับคุณครูไหมคะ ทีนี้มาดูอีกฝั่งหนึ่ง น้องดูอีกฝั่งหนึ่งนะ ดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ เหมือนกันทั้งสองฝั่งทั้งซ้ายมือและขวามือ ทางซ้ายมือจะใส่วงเล็บมาให้ ส่วนทางขวามือไม่ได้ใส่วงเล็บมาให้ ถ้าน้องไปเจอประโยคสัญลักษณ์ดังนี้นะคะ ดังในภาพที่คุณครูกำหนดให้มานะคะ ให้น้องนำจำนวนที่อยู่ทางซ้ายมือน้องลองยกมือซ้ายดูซิซ้ายมือก็คือจำนวนเท่าไหร่คะ 5,234 บวกกับจำนวน 2,313 นะคะ ให้นำจำนวนที่ 1 กับจำนวนที่ 2 เนี่ยไปบวกกัน ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะคะ เอาไปลบกับจำนวน 3,215 น้องดูซิทั้งทางด้านขวามือและซ้ายมือนะคะ ได้คำตอบเท่ากันไหมคะ เท่ากันค่ะ 4,332 แล้วอย่าลืมตอบด้วยนะคะ ตอบด้วยนะคะ เป็นเลขไทยนะคะ ทีนี้มาดูต่อไป มาดูนะ ประโยคสัญลักษณ์นะคะ 65,881 ลบกับวงเล็บเปิด 32,403 บวกกับ 23,125 วงเล็บปิด มาดูวิธีทำ ถ้าเห็นประโยคสัญลักษณ์ บวก ลบระคนแล้ว จำได้ไหมคะ ว่าเราจะต้องทำยังไงก่อน ถูกต้องค่ะ เราจะต้องทำจำนวนที่อยู่ในวงเล็บก่อน เอา 32,403 บวกกับ 23,125 น้องลองบวกดู ได้เท่าไหร่คะ 55,528 เราได้แล้วนะ เราได้จำนวนในวงเล็บแล้วนะคะ แต่โจทย์ก็บอกว่า จะต้องเอาอะไร จำนวน 65,881 ไปลบกับจำนวนในวงเล็บ นะคะ เราก็เอาจำนวน 65,881 มาเป็นตัวตั้ง แล้วเอาจำนวนที่เรานะคะได้จากในวงเล็บ นะคะ ก็คือจำนวน 55,528 มาเป็นตัวลบนะคะ ดูซิได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ 13,353 อย่าลืมตอบเป็นเลขไทยด้วยนะคะ อย่าลืมนะเวลาแสดงวิธีทำนะคะทีนี้มาดู ทางด้านซ้ายมือคุณครูดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดูนะคะ เหมือนกันก็คือจำนวน 41,809 ลบกับวงเล็บเปิด 63,247 ลบกับ 50,891 วงเล็บปิด เอาจำนวนในวงเล็บ จากประโยคสัญลักษณ์นะคะ ดู 63,247 มาลบกับจำนวน 50,891 ได้ผลลบเท่าไหร่คะ ดูซิได้ 12,356 นะคะ น้องอย่าเอาจำนวนในวงเล็บน้องดูนะ อย่าไปเปลี่ยนโจทย์นะ อย่างเช่นบางคนเนี่ยชอบเปลี่ยนโจทย์ เปลี่ยนโจทย์ก็หมายความว่า พอน้องได้จำนวนในวงเล็บเสร็จเนี่ย บางคนลืมเอาจำนวน 41,809 มาเป็นตัวลบ ซึ่งลบได้ไหมคะน้องดู ลบได้ไหม เก่งมากค่ะลบไม่ได้นะคะเพราะว่าจำนวนน้องดูจำนวนในวงเล็บเนี่ยลบไปแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้ 12,356 นะคะเป็นจำนวนที่น้อยกว่าจำนวนเท่าไหร่คะ 41,809 นะอย่าลืมนะอย่าไปเปลี่ยนโจทย์นะคะโจทย์ก็ให้มายังไงก็ทำอย่างนั้นทีนี้น้องก็ต้องเอาจำนวน 41,809 มาเป็นตัวตั้งแล้วลบกับจำนวนในวงเล็บก็คือ 12,356 ลบกันได้เท่าไหร่คะ 29,453 อย่าลืมต่ออบตอบด้วยนะที่สำคัญมันจะได้เป็นการแสดงวิธีทำที่มันสมบูรณ์นะคะสมบูรณ์ทีนี้มาดู เรามาสรุปกันนะคะการบวกลบจำนวนหลายๆจำนวนก็คือการบวกลบระคนจำได้นะความหมายของมันก็คือประโยคสัญลักษณ์ที่มีการบวกการลบอยู่ในประโยคเดียวกันแล้วก็มีวงเล็บนะคะมีวงเล็บ เวลาจะทำกรณีที่มีวงเล็บก็คือต้องหาผลลัพธ์ในวงเล็บก่อนแล้วจึงนำไปบวกหรือลบกับจำนวนอื่นตามที่โจทย์ให้มานะคะแต่ถ้ากรณีที่ไม่มีวงเล็บก็ให้ทำตามลำดับจากซ้ายมือของเราไปทางขวามือนะคะทีนี้เรามาดูภาระงานซิว่าเราจะต้องทำอะไรภาระงานนะคะการบวกลบระคนก็คือแบบฝึกหัดในหนังสือแบบฝึกหัดหน้าที่36นะคะน้องๆอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ